กรีดลด 50% ทุกรายการนะคะ คนไหนที่อยากยืดผม ดัดผม ทำสี ทำไฮไลท์ ตอนนี้ลดมากกว่า 50% เหลือ 400 นะ เนี่ยลูกค้าประจำก็มาทำสีอีกแล้วนะคะ ส่วนลูกค้านะคะมาอบไอน้ำ ตอนนี้จัดโปรโมชั่น 499 ขาย 299 อู้ประจำอบไอน้ำขอบคุณนะคะคุณลูกค้าค่ะสระไดร์ 60 บาทสระซอย 150 บาท ผมหญิงผมชาย อันนี้ลูกค้ากำลังดัดผมนะคะ รออีกนะคะ รอสระไดร์นะคะนะร้านเราเป็นร้านเสริมสวยครบวงจรนะคะทีเมนอีมา 499 ขาย 299 วิตามินจาก 499 ก็ขาย 299 โอ้โห มาทำผมได้เลยนะคะ พิกัดร้านอยู่ BTS สถานีพระโขนงนะคะ อยู่ปรีดีพนมยงค์ 5 นะคะ รับเลยตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 ทุ่มจองคิวมาได้เลย ทักมาเลยนะคะ เราจะทำให้สุดฝีมือเลยนะคะ ตอนนี้ลดแบบสุดๆ ลูกค้าเต็มร้านล้นร้านฝีมือเราไม่ต้องบอกเลยนะ ว่าฝีมือเราดีราคาถูกหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ลูกค้าถูกมีที่นี่ที่เดียวโอ้โหถูกมากเลยนะ แล้วทำดีช่างเก่งผลิตภัณฑ์แบรนด์อิมมาพี่หนิงบอกเลยว่าใช้ดีบอกต่อเลยนะ ผมเสียก็สวยได้นะคะผมเสียมาเลยอบไอ้น้ำพี่หนิงว่าเอาอยู่นะคะ มานะจ๊ะจองคิวมาจ้า I love you นะจ๊ะเพื่อนๆ มาฉันมีแรงทำอยู่จ้า